ไม่เคยมานะ แนะนำเส้นทาง ลงหน้าวัดสวนแก้วเสร็จแล้วก็เดินเข้ามา
ไม่มีใครพูด
เดินเข้ามาในวัดสวนแก้ว จะมีของเก่าอยู่หน้าวัด นี่เราจะไปอบโอโซนกันนะทุกคน มีของเก่าที่เขาบริจาคมาบ้าง ที่เขา ของเก่าที่เขาไม่เอาเนาะเขาจะมาทำใหม่กัน ก็มีขายด้วยนะทุกคน มีของเก่าขายด้วย แล้วก็คนที่เขาเอามาบริจาคก็มีเนาะ สุดซอยนี้เนาะ มีศาลาตรงนี้ เราก็จะเลี้ยวซ้ายไปอบโอโซนกัน มีทางเลี้ยวซ้ายนี่ เลี้ยวซ้ายเข้ามา เขาก็จะเดินทะลุไปนู่น จะมีรถจอดอยู่แถวนี้เยอะแยะ สังเกตได้ ถ้าไม่รู้ก็จะถามคนที่เขาให้บริการแถวนี้ก็ได้นะคะ จะยืนรออยู่แถวนี้
ได้เลย
คนที่มาใหม่ต้องปฐมนิเทศนะคะ นี่ พักเที่ยงกินข้าวกันนะคะ